เป็นเรื่องของสมการสองตัวแปร เชิญชมกันเลยค่ะ
การแก้สมการสองตัวแปรโดยวิธีกำจัดตัวแปร ทำสัมประสิทธิ์ให้เท่ากันก่อนทำสัมประสิทธิ์ที่เท่ากันให้หายไปนะคะ ตัวอย่างวิธีกำจัดตัวแปร สมการที่หนึ่ง สาม เอ็กซ์ บวก y เท่ากับลบสิบหก สมการที่สอง x ลบ สอง y เท่ากับลบสาม นะคะ จากสมการที่สองให้คูณเลขสามเพื่อทำสัมประสิทธิ์ให้เป็น สาม เอ็กซ์ ก็จะได้ว่าสามคูณ x ก็เป็น สาม เอ็กซ์ สามคูณลบ สอง y ก็เป็นลบ หก y สามคูณลบสามได้ลบเก้า นะเป็นสมการที่สาม จากนั้นเราก็นำสมการที่หนึ่งลบสมการที่สามเพื่อให้ กำจัดตัวแปรเป็นหนึ่งตัว คือตัว x นั่นเอง ก็จะได้ว่านะคะ สาม เอ็กซ์ บวก y ลบในวงเล็บ สาม เอ็กซ์ ลบ หก y เท่ากับลบสิบหกลบในวงเล็บลบเก้า จากนั้นเราก็ถอดวงเล็บโดยการนำเครื่องหมายลบไปคูณกระจายเข้า ก็จะได้ว่า สาม เอ็กซ์ บวก y ลบ สาม เอ็กซ์ ลบคูณลบเป็นบวก หก y เท่ากับลบสิบหกลบคูณลบเป็นบวกเก้า จากนั้น สาม เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ ก็จะหายไป เหลือ y บวก หก y ก็เป็น เจ็ด y เท่ากับลบสิบหกบวกเก้าก็จะเป็นลบเจ็ด จากนั้น y ก็เท่ากับลบหนึ่งโดยย้ายเจ็ดไปหาร เมื่อได้ y เท่ากับลบหนึ่งแล้ว ก็นำ y ไปแทนในสมการที่สอง เป็น y เท่ากับลบหนึ่ง นะคะ ก็จะเป็น ลบสองคูณลบหนึ่งได้สอง ย้ายสองบวกไปลบเป็น x เท่ากับลบห้า คำตอบของสมการคือ x y เท่ากับลบห้าลบหนึ่ง
จบคลิปนี้แล้วเชิญพบกันคลิปหน้าเลยค่ะ บ๊ายบาย